ในกล่องนี้เราจะได้อะไร อย่างน้อยๆก็คือต้องหาของที่พอจะใช้งานได้ในการที่จะเอามาแข่งในวันที่ 3 นะครับผมหาได้มากที่สุดแหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ไม่ครบก็ยังไงก็ใช้บริการการซื้อซิงเกิลร้านพี่ฮิงร้านอะไรอย่างนี้ได้แหละ ก็สวัสดีผู้ชมทางฝั่งYouTube ด้วยนะครับผมนี่คุยกับกล้องตัวนี้ซะเยอะแยะมากมายแกะกล่อง ก็อันนี้แกะยากเหมือนเดิมเหนียวเหมือนเดิม สมกับเป็นไอ้นี่นะ เราไม่ได้เอาคัตเตอร์มาด้วย วางไว้ตรงนู้น เดี๋ยวค่อยไปหยิบ หรือลุกไปหยิบเลยดี ปกติผมใช้ปากกัดเลย แต่ว่าเหนียวจริง เหนียวจริงเหนียวจัง โอ้นี่ผมสังเกตมา เหมือนเขามีลายนี่ด้วยนะ ในกล้องนู้นเห็นปะ นี่ พัฒนาเว้ย แปลกดีแปลกดี ไม่เคยเห็นอะไรเป็นแบบนี้มาก่อน หรือว่ามันมีตั้งแต่ชุดที่แล้วแล้ว แต่ผมไม่ได้สังเกต อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทุกคนก็ลองไปสังเกตดูก็ได้ <laughs> คงไม่ได้ค่อยมีใครสนใจไอตัวเปลือกนอกก่อนละมั้ง เพราะว่า คนเขาก็อยากจะรีบแบบแกะซองนะ อีก2กล่องเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนู้นก่อนเนาะ ถึงที่เราจำกัดเราจะเปิดแค่ตรง นี้ <coughs> ก่อน ผมวางไว้ข้างหน้า คัตเตอร์นี่ระวังนะเด็กๆ ไปกันเลย ซองแรกมาโบโบขาวๆนะครับผมมีน้องปลานี่น่าจะต้องเอาไปใช้ เป็นปลาที่ความสามารถไว้เปิด6หยิบ support 1ใบ นะครับผม แยกไว้ ของใช้งานได้แล้ว1ใบ uncommon นะ ก็ปกติแล้วเขาก็จะใช้เป็น AR กันเพราะว่า มันใช้ใบเดียวใน deck ก็เปิดหา AR มาเล่นก็ได้ไม่น่าจะมีใครว่าอะไร ผมสะสมใบนี้ดีกว่า จะได้รู้ว่าเปิดไปแล้วกี่ใบในกล้องเห็นหรือเปล่าวะไม่เป็นไรเปิดแค่ใน นี้ก่อนก็พอ อันนั้นถ่ายยาวเลยเลย โอโอมาแล้ว1ใบครับผมเป็นโอกระป๋องไฟนะครับผมเตาไฟพิโรธ ตึงตึง เป็นสีทองใช่ไหม ผมยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไรเดี๋ยวค่อยๆไล่จากข้างบนแล้วกัน พึบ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  item ครับ item แล้วเป็นสีทองมีอยู่อันเดียวหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่อ้า พิง ผมขายให้พี่เลยได้ปะ <laughs> ทาดา <laughs> เดี๋ยวเอาไปให้นะครับ แล้วก็ มีคนรับอยู่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้ครบไปหรือยัง ก็คือคุณไมนี่พีนั่นเองนะครับผม โอกระป๋องพืช เราเรียกเป็นโอกระป๋องพืชแหละง่ายๆก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์อันถล่มทลายนะฮะผมไม่รู้หรอกแต่คิดว่าถ้าใครเข้ามาดูก็คงจะมีคอมเมนต์แหละ <laughs> อย่ากดโกรธอย่ากดโกรธพูดไว้ก่อนเลยนี่อันนี้เป็น AR ใบแรกที่เราได้นะครับผมเป็นน้องด็อกเกอร์ ไอตัวร่างพัฒนาที่จะไปถืออิฐถือปูนเป็นช่างก่อสร้าง นะครับผมน่ารักดี วางไว้ก่อนแล้วก็สถานที่จัดเทศกาลงานเทศกาลก็คือไปไว้เล่นพวกแบบว่า ผลไม้เยี่ยมไปเลย เปิดต่อเปิดต่อ ได้ RR มากี่ตัวแล้ววะ 2-3 ตัวเซยุนี่ตัวนี้ ขายได้ราคา 2-3 พันเหมือนกันมีสำหรับคนสะสมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงราคาแพงได้ขนาดนั้นเอาไว้ใช้ใน turn แรกสุดของฝ่ายเรานะครับผมทิ้งการ์ดหมดมือแล้วจั่ว5น่าจะไว้สำหรับแบบ deck โคตรเทอร์โบเลย turn แรกสุดของคนเริ่มก่อนก็ใช้ได้นะ เพราะว่าตอนนี้การ์ดกฎของการ์ดโปเกมอนนะว่าการ turn คนเริ่มก่อนใช้ support ไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็จะมีการ์ดจำพวกที่แบบว่าใช้ใน turn ของตัวเองเมื่อเริ่มก่อนเอามาใช้ได้เลย ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เอาไว้ใช้แบบว่าพวกแบบ one turn kill ใน พวกเอเชียวายไหมหรืออะไรแบบนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันชุดดักแมลงเป็นการ์ดจับแมลงน่าจะต้องเกี่ยวกับพืชแน่นอน อ่านสิดูการ์ด7ใบบนเลือกการ์ดโปเกมอนพืชและก็พลังงานพื้นฐานพืชรวมสูงสุด2ใบให้ฝ่ายตรงข้ามดูอ๋อ ก็เป็นไว้สำหรับเล่นกับ deck พืชนะ deck โอกระปอง deck อะไรเงี้ยน่าจะใช้ได้เหมือนกัน deck ตัวหน้าปกโอกระปองพืช น่าจะได้ใช้อยู่ หรือว่าที่เต็มแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ครับปลา dolphin ตัวนี้เลย เขาหากันให้ควักไม่ใช่ <laughs> ตัวที่แบบว่าอิลูกาแมนนะครับผมเป็นตัวที่บอกว่าโผล่มาจี้น้ำใบเดียวต่อย250เอาไว้แต่มันจะลงจากมือพัฒนาจากมือไม่ได้ต้องพัฒนาจาก ability ของตัวที่อยู่ในสนามนะ น่าสนใจเหมือนกันแต่สุดท้ายก็เป็น deck แบบ two hit kill อยู่ดีไหม อ๋อใช่แล้วก็เหลือพวก A spec นี่ครับผม Lentora EX ตัวนี้จากที่เราสนใจ Lentora V หรืออะไรพวกนี้มาตัวนี้ก็ล่าง2นะHP 310เยอะเหมือนกันตาที่ประกายแทงทำอะไรได้ดูการ์ดบนมือหนึ่งฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ทิ้ง1ใบโอ้ สาย control สาย control deck stall จะต้องมีตัวที่ไว้ใจตี control กี่ใบกันนะเยอะเกินไปแล้วหรือเปล่าไว้ตีลูเกียยิ้มหวานเลยดิ ไม่ใช่บอสโซโกราไม่ได้ใช้ยังไม่มี A spec เลยแต่ว่า A spec ของชุดนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรดีนะจำไม่ได้ก็เปิดแล้วได้ใบไหนก็ใบนั้นแหละเพราะว่าได้โปรฟินมาก็คุ้มแล้ว <laughs> เป็นค่าของสำหรับ2กล่อง3กล่อง ใบที่2ของเรา คีจิเทสึ เป็นนกกาเนาะใช่ปะไม่ใช่เป็นหงส์ วางไว้ก่อนใบนี้ เปิดไปกี่กล่องแล้วอ่ะเอ้ยกี่กล่อง <laughs> ก็เปิดไปกล่องเดียวครับอ่ะนี่ A spec มาแล้วเห็นขอบ สีไอ้นี่เดี๋ยวผมจะให้ตากล้องอ่านให้ฟังนะครับ ทาดา อ่านติ
กล่องลับ
กล่องลับอ๋อกล่องนั่นน่ะเหรอกล่องที่ว่าหยิบอะไรก็ได้ ใช่กล่องนี้ทิ้งการ์ดบนมือ3ใบแล้วก็หา item ติดโปเกมอนแล้วก็ support แล้วก็ stadium อย่างละ1ใบขึ้นมือ ก็ทิ้ง3ได้4นะแต่ว่าสมมติว่านันจาโมะแล้วจั่วขึ้นมาได้2ใบได้ใบนี้กับอีกใบนึงอะไรเงี้ย ก็ได้แค่เอาไปทิ้ง <laughs> ทิ้งตัวเองเนี่ยแหละไม่ได้ให้คนอื่นทิ้ง <laughs> น่าเสียใจน่าเสียใจ ถามว่าจะโชว์ให้ทาง YouTube ดูหน่อย ดึงดึง เสียมสอด ตะไคร้จับโอกระป๋องน้ำดึงดึงดึงตัวนี้ก็เป็นตัวที่ไว้ใช้ในหลาย deck เหมือนกันนะไว้ยิงพิวๆได้เลยนะผม120 100 120 100ยิงหน้ายิงหลังหน้ากู จะว่าไปแล้วเนี่ยก็หลังจากผ่านตัว แชมเปี้ยนชิพมาทุกคนก็ ดูจะเฝ้ารอคอยตัว บล็อกโดลเพาจอมลวงตานี่นะเพราะว่าตอนนั้นที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาแข่ง CL แข่งอะไรพวกนี้กันอะ โดลเพาถูกหยิบมาใช้เป็นจำนวนมากแต่ว่าในถ้ากับทำผลงานไม่ดีในแบบว่าช่วงแบบรอบ top 8หรือช่วงอะไรเงี้ยนะก็คือ deck เก่าๆเดิมๆอาจจะพอมี ประสิทธิภาพมากกว่าซึ่งทางนี้เราก็ไม่ทราบได้เหมือนกันว่า เราจะทำยังไงก็อยู่ที่ชั่งใจครับเราก็เล่น deck ที่ตัวเองถนัดมากกว่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยลูเกียประสิทธิภาพประสิทธิผลมามากกว่าเลยเพราะว่าตัว A-Spec ที่ได้มาใหม่พูดถึง A-Spec ที่ได้มาใหม่เดี๋ยวเราก็ต้องหา A-Spec ใบนั้นเหมือนกันก็คือที่เป็น Energy ลูกกลมๆเนาะมันก็ จะได้ ทำให้ deck ลูเกียเนี่ยเก่งแบบว่าก้าวกระโดดเลยแหละสามารถใส่ตัวที่แบบว่า1จี้ something แล้วก็กี่ใส่ก็ว่าก็ได้ก็เป็น deck ลูเกียเป็นจี้พิเศษ เนาะเราก็ ไว้ค่อยว่ากันนะจังหวะนั้น <coughs> ฟูดิน ไม่เราอยากได้ฟูดินแบบเรเดียนนะ <coughs> ทำอะไรได้ในอันนี้ State Hack นะครับผมฝั่งตรงข้ามอย่างงู้นอย่างนี้ น่าจะไม่ได้ใช้ อันนั้นถ่ายอยู่ปะ ไม่มีอะไร โอกระป๋องพืชใบที่2เก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้ แต่กระป๋องพืชนี่ก็คือน่าจะต้องใส่แบบใส่สีนะแบบว่าเด็กเพราะว่ามันไว้เร่งพลังงานใส่ติดเขียวจั่วหนึ่งติดเขียวจั่วหนึ่งโอ้เอสเปกมาแล้ว ให้ผู้ชมทางนี้ดูก่อนเลย ผู้ชมทาง YouTube เป็นรูปกลมปะ
พลังงาน
เก่งมากเย้
สิบทอดหรือสืบทอด
นี่แหละ สืบทอดสืบทอดสิบทอดสิบแมว สืบแมวเลยทีเดียวก็เนี่ยฮะพลังงานนี้จะเป็นพลังงานที่ถ้าเกิดว่าไปติดที่โปเกมอนตัวไหนแล้วตัวนั้นโดน KO การรางวัลที่จะหยิบได้จะลดลงไป1ถ้าสมมติว่าไปติดที่โปเกมอน V หรือ V Star มันต้องหยิบ2ไพ่ถูกไหมถ้าเกิดว่ามีตัวนี้ติดอยู่แล้วการ์ดใบนี้ยังทำงานอยู่1ครั้งต่อ1เกม จะลดไพ่ลง1 2ลบ1ก็เหลือ1ก็คือจากที่จะหยิบโปเกมอน V ล้มปุ๊บหยิบ2ก็เหลือหยิบแค่1ถ้าไปติดโปเกมอนธรรมดาจาก1ก็หยิบ0 แต่ว่าจะใช้ได้แค่1ครั้งต่อเกมในความสามารถนี้นะครับผมแล้วก็ตัวพลังงานเองเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ใส่ได้ใบเดียวใน deck แน่นอนเพราะว่าเป็นการสีแดง แล้วก็ เป็นตัวที่สามารถ เอาไปใช้ได้หนึ่งครั้งต่อเกมก็จริงแต่ว่ามันจะเอาไปใช้ได้หลายกับหลายตัวมากๆใน deck ลูเกียเพราะว่าอย่างเช่นแขนเหล็ก EX อย่างเช่นพวก ชื่ออะไรโอกระปองน้ำเมื่อกี้ก็มาใช้ได้ไว้ยิงปิ้ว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 รัวๆเลย นะครับผมก็เก็บใบนี้กลับเข้า deck ไปแล้วโอกระปองน้ำค่อยโดดขึ้นมาใหม่ เป็นเรื่องที่เก่งกาจมากมาย เพราะว่าพร้อมกันไอ้นี่ด้วยเหรอมาพร้อมกับโดรอนจีด้วยเหรอเอามาใช้ด้วยกันนี่ครับผม deck แห่งอนาคตนะฮะก็ไม่อนาคตเท่าไหร่หรอกก็ตอนนี้อาจจะตกยุคไปแล้วก็ได้เมื่อ2เดือนก่อนเอ้ยไม่2สัปดาห์ก่อนก็จะไฮก็ชิบหายแต่ว่าตอนนี้คนก็จะแบบงั้นๆนะมีมาพร้อมกับแพ็กเกจเลยโดรอนจิเดี๋ยวมันต้องมีโดเมราชิยะก็คือตัวเล็กๆเลือด60-70ก็ว่าไป ได้เหมือนกันมาแล้ว1ตัวผมต้องใช้4ตัว <laughs> ถ้าจะเล่นนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าได้ไม่ครบแล้วมันขาดเยอะไปอย่างเช่นสมมติมาตัวเดียวแล้วก็กล่องอีกกล่องนึงไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรไม่เล่นก็ได้กลับไปเล่น deck เดิมก็ได้ เอาขนมปังไปขายแล้วก็เล่นเดิมพอละนี่ครับผมปลาชาลิกัสปลาเมื่อกี้ อยากได้ AR ก็คือโอกระปองท่าต่อสู้นะครับผมกล่องเมื่อกี้เราไม่ได้ วิ่งวับไหมสวยเปล่า โอกระปองท่าต่อสู้นะครับผมทำอะไรได้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นมั้งขออ่านแป๊บนึงนะ การเตรียมพร้อมไม่รับท่า damage จะมีความสามารถ เอาไว้สู้กับลูเกียได้ตีแตกพ่ายไม่ใช่สู้กับลูเกียได้สิสู้กับน้ำเหล็กเพราะว่าตัวนี้ก็ต่อยน้ำเหล็กตายเลยจะไปตีลูเกียไหมล่ะ แล้วก็ตีแตกพ่าย damage ไม่นำเอฟเฟกต์ไม่นำความต้านทานไม่นำจุดอ่อนด้วยต้องตี2ที <laughs> เพราะว่าไม่เอาจุดอ่อนมาคิด จบกัน ถุงเหล็กนะครับผมอินเตอร์เจ็ตอันนี้เป็นอนาคตเพราะฉะนั้น60เนี่ย60เกนะฮะก็คือมันจะมีตัว boost จากข้างหลังเลยอะไรพวกนี้ความสามารถทำอะไรตีเสร็จสลับ ฝั่งตรงข้ามก็สลับโอเค ตีแล้วสลับ <laughs> ตีแล้วหนีว่ะ น่าสนใจน่าสนใจ SR ออกไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือรอลุ้นว่าจะมีแถมหรือเปล่าเซยุ เพราะว่าถ้ามีแถมก็จะดีแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เมื่อกี้เรามีหน้ากาก พืชหน้ากากน้ำมีนู่นก็ยังเหลือตัวเดียวแล้วดิ โอ้โหโทเค็นมาอีกแล้ว AR ครบยังเนี่ยยังมั้งเพิ่งออกใบเดียวเองนี่หว่า ชุดนี้ AR เราออกยัง ยังเนาะยังไม่ออกเลยงั้นเพิ่งมีตัวนี้ตัวแรกใช่ไหม อะชึบอะชึบ
แล้วหนูก็รู้มากมั้ง
<laughs> เป็นการ์ดแบบเต็มตัวไง นี่โดเมราชิยะมีครบแล้วมั้งเนี่ย ไอ้น้องนี่ เซยู เซยูมาเยอะจริงๆนักพากย์นะฮะภาษาญี่ปุ่นเซยูแปลว่านักพากย์นะ ขึ้นอยู่กับคาตาคานะด้วยว่าเราใช้อ่านคำแบบไหนตาข่ายดักแมลงแรงแรง พลังงานนั้นก็เก็บไว้เล่นกับเด็กลูเกียได้ เล่นลูเกียแม่งเลยไหมไหนๆก็ไหนๆละ เพราะว่าเรามีพลังงานแล้วไง โอกระป๋องน้ำก็มาเยอะแยะเลย นี่ครับ AR ใบที่2 E H E E E ป่ะ E เนอินุ ประมาณว่าหมานี้ดีนะ E เน E เน ไลค์ หมาที่ถูกใจ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ช่วงนี้ก็เรียนภาษาญี่ปุ่นควบคู่ไปกับอันจินนะฮะ ก็แบบว่าดูโชกุน แล้วก็แบบว่าเขาก็จะพูดภาษาญี่ปุ่นตามแบบ AR ใบที่3 เรียบร้อย ชวดไปอีกหนึ่งอัน ไม่เป็นไรเรายังมีอีกหนึ่งกล่อง แต่เราไปดูกันเลยว่า อีกหนึ่งกล่องเราจะได้ดีมากดีน้อยแค่ไหน นะครับ 2005 2006 2008 2007 อิรุกะแมน นี่ไง ตัวเนี้ยเป็นอิรุกะแมนที่จะแปลงร่างกลายเป็นอิรุกะแมน EX แบบเบ่งกล้าม ต่อยกันเทพๆเลย จะมีคนเอามาเล่นไหมนะ อยากเห็นเหมือนกันนะ เด็กสายฟ้าก็ออก อย่าลืมที่แกะตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่า เลอทาราเปิดขึ้นมาเลยเนี่ย หลุดนะ แกะอย่างเงี้ย แล้วก็แกะอย่างเงี้ยเร็วมาก แควก ตรงเนี้ยหลุดเลย ความ อันนี้เอาไว้ข้างล่าง แล้วก็เปิด สับซะหน่อย เพื่อความบันเทิง สุดท้ายก็เปิดหมดอยู่ดี สับไหมก็ไม่รู้ พอสับแบบนี้แล้วอ่ะ เวลาเปิดซองแรก ซองที่สอง โอ้ย ปลาเวนนี่มัน <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าจะหายาก มึงเป็นอันคอมมอนจริงปะเนี่ย ซองที่62 บอมีเลย โอ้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  ไม่มีอะไร โอกระป๋องไฟนะฮะ เห็นไปแล้ว ไม่ตัดลงแล้วกัน <laughs> งามตามท้องเรื่อง ขอความร่วมมือ เหลือ AI อีก2ใบ We still have chance bro ความจริงอยากจะเก็บไอ้วิ่งวับวิ่งวับเหมือนกันนะ ฟูดิน เดี๋ยวค่อยไปคัด เผื่อได้ใช้เด็กฟูดิน เนียวโลโม เนียวโลโท เนียวทาโร่ ไม่ใช่สินะ เพราะว่าต้องเพ่งอ่ะ
ไซโคนเหรออะไร
ใส่โคน อ๋อ สกู๊ปอัพ ใช่ปะ ใช่ ใส่โคนเก็บคืนโปเกมอนครับผม ใบนี้ก็อย่างที่บอกว่าใบสีแดงเนาะ ใช้ได้ครั้งเดียว ก็คือเอาไว้เก็บขึ้นมือ ทั้งหมดเลย โปเกมอน นี่ไง เมื่อกี้ที่บอกว่าห้ามเอาขึ้นมือก็จะใช้ไซโคนแบบเนี้ย เก็บขึ้นมือไม่ได้นะทุกคน <laughs> บอ เรามีหน้ากากไฟมาแล้วหน้ากากพืชมาแล้ว หน้ากากน้ำปะที่ยังไม่ได้เอ้ยไม่มีเลยเหรอ ไหนนับดิเริ่มมานี่ละ แสดงว่าอยู่ข้างล่างหมดเลยดิ นี่มีแค่พืชใบเดียวออกมีไฟด้วยโอเคก็คือขาด SR นะ1ใบแล้วก็ขาดอันนี้อีก3ใบหรือว่ามันจะทับเรท SR อันนี้ก็ไม่ทราบได้ บอเฮ้ย อยู่ข้างล่างนี่หมดเลยเหรอโหขุมทรัพย์เลยนี่แบบใครหยิบขึ้นมา5ซองนี้ก็คือแบบ อย่างน้อยๆก็ต้องได้แบบอย่างเงี้ย พวกกระป๋องน้ำเงี้ย ไฟน้ำพืชมาอีกแล้ว S R S R S R จะเป็นอะไร โอเคหมดสิทธิ์ที่จะได้ไอปลานั่นแหละ <laughs> มันหายากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน3กล่องไม่ได้แปลว่าหายากนะหายากกว่าโปรฟินอีกหยอกหยอกหยอกโปรฟินผมแม่งแค่ใจดีได้แค่ไม่ใช่ <laughs> ดวงดีไม่ใช่ใจดี น่าจะใบนี้แล้วมั้ง ใบเดิมเลย <laughs> โอเคแต่อย่างน้อยอันนั้นก็เป็นโปรฟินนะครับเอ้ยนี่ไงครบเลย4ตัว ใช่ป่ะหน้าซองมันก็มี4ตัว ไอตัว item อ่ะมันก็มี4ตัว ไหนชุดนี้ได้ item ป่ะชุดนี้ยังไม่มี item เลยอ๋อนี่เนี่ยเห็นป่ะนี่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 ไล่ตัวเลยนี่เนี่ยไฟ น้ำพืชแล้วก็นี่ <laughs> ครบเลย เคแยกย้ายแยกย้ายเหลืออีก1อันโอ้ยมาเป็นโดลเพาเหอะนะขอร้องเกียรหา เนี่ยซองนี้ต้องเป็นS A ไม่ใช่ SR ต้องเป็นตัว EX แน่นอนนะทุกคน ไม่งั้นจะโกงเรทเราอิลูกะแมนอีกแล้วมาทุกใบเลยมาทุกซองเลย โอเคครบละ โหถ้าเกิดว่าหยิบมาแค่2กล่องแล้วไม่ได้หยิบกล่องที่3ที่เป็นโปรฟินมาด้วยก็คือเค็มจัดเลยนะเค็มสุดยอด ไม่รู้ถึงจะไม่รู้ก็ตามว่าไอ้กล่องนั้นมันคือกล่องที่3หรือว่ากล่องที่1ที่2ที่เราหยิบมากันแน่นะครับแต่ว่าเราเหมารวมว่าโอเคเป็นแบบไอ้ตัวเนี้ยเป็นเหมาไปเลยนะว่า ใครอยากได้ก็เอาไปเลยฮะ <laughs> ราคาก็ว่ากัน แต่กระป๋องนี้ผมได้แต่ art นี้เลยดิ SR ไม่มีแบบว่า art ธรรมดาเลยอะ กระป๋องต่อสู้อะหรือมันมีแค่ art นี้วะไม่น่านะ มันจะเป็นเช่นนั้นหรือ นี่ก็เก็บรวมไว้ที่เดียวเลยนะ โอเคนี่ฮะก็ผลสรุปของประกอบการของวันนี้ก็ได้แบบนี้อันนี้โชว์ให้ทาง YouTube ดู ค่อนข้างจะเรียกว่าไม่ได้ขาดทุนมากขนาดนั้นละกันถือว่าได้กำไรเลยแหละในการได้เนี่ยมาใบเดียวจะไม่พูดว่าขาดทุนนะเนาะได้ถ้าเกิดว่าเปิดกล่องเดียวหรือเปิด2กล่องก็เรียกว่าได้กำไรเลยแหละเพราะว่ามีได้โดกะเพราได้โดราเพามาด้วยหรืออะไรอย่างงี้มาด้วย3กล่องได้โดราเพาใบเดียวค่อนข้างขี้งกอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปหาทางใช้งานกันว่าจะใช้ไงความจริงถ้าเกิดว่าได้สัก2ใบผมว่าจะเล่นเป็นเด็กแบบผสมกับดอนหรืออะไรพวกนี้สักหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ไว้ไปดูกันว่าจะเล่นกับอะไรได้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม See you again next day ไม่นั่นสโลแกนพี่เอก แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม